ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้นะครับพบกับช่อง Mon Channel Knowledge อีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวม่อนขออนุญาตถอดแมสนิดนึงนะครับผมเพราะว่าสถานที่นี้ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมม่อนมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ เอฟ ซี อีกแล้วนะครับผมซึ่งเราได้คุยกับคุณยายไร่ชมเดือนนะครับคุณยายบอกว่าม่อนพร้อมไหมวันนี้เดี๋ยวจะพามาดูอะไรบางสิ่งบางอย่างอะไรเหรอครับคุณยายม่อนต้องมาดูเองนี่แหละครับ เอฟ ซี นะครับวันนี้นะครับผมวันนี้ม่อนจะพา เอฟ ซี มาที่ไร่ชมเดือนไร่คุณยายนะครับผมคุณยายมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ให้ม่อนอีกแล้วแล้วก็จะได้ให้ เอฟ ซี ดูด้วยนะครับผมว่าทางไร่คุณยายไร่ชมเดือนนี้มีอะไรและสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับผมกับการเดี๋ยวเราจะมารู้กับการวิธีการปลูกนะครับบาง บางสิ่งบางอย่างนะครับซึ่งมีอีกหลายท่านซึ่งยังไม่รู้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้นะฮะทางคุณยายไร่ชมเดือนเนี่ยจะพาเราไปชมด้วยครับแล้วก็จะแนะนำวิธีการปลูกด้วยนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมก็ตื่นเต้นนะครับเชื่อไหมครับว่าผมแคนเซิลงานสี่งานหมดเลยนะวันนี้นะฮะผมมาหาคุณยายไร่ชมเดือนโดยเฉพาะเลยแล้วจะมาดูด้วยครับว่าตัวเทพตัวไหนที่ คุณยายพามานะครับ เดี๋ยวเรานะครับ เอฟ ซี นะครับ ตอนนี้นะครับเราเข้ามาอยู่ที่โรงเรือนของไร่ชมเดือนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูซิว่าคุณยายเขากำลังทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะครับผม เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ตามตามมาเลยครับผม สวัสดีครับคุณยาย สวัสดีครับผมอ่า Mon Channel Knowledge นะครับ วันนี้นะครับ ได้มากวนคุณยายอีกหนึ่งวันนะครับ <laughs> เพราะเราได้คุยกันว่านะครับ คุณยายบอกว่าเดี๋ยวจะมีตัวเทพเข้ามานะครับ แต่เรายังไม่รู้ว่าตัวเทพอะไรนะครับ คุณยายครับผม วันนี้มีอะไรเซอร์ไพรส์ให้ม่อนดูครับผม
ก็ เดี๋ยวตอนนี้เราก็มีลูกค้านะคะ
ครับ
นำกล้วยแดงอินโดมาแลกกับฟาโรห์
โอ้ย
แลกได้ค่ะ
เอฟซีครับผม นี่
ก็
เยอะ
เป็นแดงอินโดค่ะ
ตัวนี้แดงอินโดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผมบอกตรงนะครับ เอฟ ซี ผมอยากจับนะครับ แต่ผมก็กลัวอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปทำอะไรผิดพลาดขึ้นมางานเข้าเลยนะครับผม ตัวนี้คือแล้วมูลค่าตัวนี้
ตัวนี้ที่แลกกันก็แลกกับฟาโรห์ของคุณยายแม่ละแสนห้านะคะ ราคาแสน
หนึ่งแสนห้าหมื่น
ห้า ของเขามีลูกมาให้ด้วยสองหน่อค่ะ
อ๋อ นี่ครับ เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึงนะครับผม
มีลูกมาด้วย
นี่มีลูกมาด้วยนะครับ อ๋อ
แลกกับแม่ฟาโรห์ไป
อย่างที่คลิปที่แล้วที่เราเคยนำเสนอไปที่คุณยายบอกว่าไม่ใช่ว่าจะซื้ออย่างเดียวเราสามารถมีการแลกเปลี่ยนกันได้ แล้วก็ดูวงดูเงินกันดูอะไรกันเงี้ยว่าสมดุลไหมอะไรไหมเงี้ยอ๋อคุณยายแบบนี้ด้วยใช่ไหมครับผม
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
อือหือสุดยอดมากเลยครับ ตัวนี้ผมบอกตรงว่าผมไม่เคยเห็นแท้ๆเลยนะ ผมไม่เคยเห็นเลยนะ มีวันนี้เนี่ยที่ผมผมถึงบอกไงว่าผมแคนเซิลงานหมดเลย สี่ห้างานวันนี้ ผมมาที่ไร่คุณยายนะฮะจะมาชมแดงอินโดใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
ต้นนี้สูงประมาณเท่าไหร่ครับคุณยาย
ก็วัดจากต้นเขาเนี่ยอยู่ประมาณประมาณเมตรสามสิบเมตรสี่สิบประมาณเนี้ยค่ะ
เมษาอืม
ตัวนี้เป็นแม่พันธุ์แล้ว
เมษา อ๋อพร้อมที่จะออก
ออกลูก
ออกลูกในอนาคต
ใช่ค่ะ
เท่ากับว่าถ้าใครได้ไปเป็นเจ้าของเนี่ย ก็มีลูกต่อแน่นอนเลยใช่ไหมครับ
ก็ทางไร่เนี่ยนอกจากที่เราจะปลูกเอง
อ่า
ขายเองซื้อขายเราก็จะมีเครือข่าย
อ่า ครับ
มีเครือข่ายทั้งสวนที่เขาปลูกไม้แล้วก็มีทั้งเครือข่ายของคนที่รับไม้เราไปขาย
อืม อื
แบบนี้
มสุดยอดเลย
อันนี้ก็จะเป็นหน่อ
สวยงาม อ๋อ ตัวนี้ อันนี้จะเป็นหน่อเลยใช่ไหมครับผม
ค่ะอันนี้เป็นหน่อของกล้วยแดงอินโด ตอนนี้ทางไร่ก็จำหน่ายราคามิตรภาพ ตัวนี้เป็นแดงอินโด
อืม
อันนี้เป็นมันออกมาแล้วมันเป็นหน่อเขียวสลับแดงขึ้นมาแบบนี้ค่ะ
อืม อืม
ก็จะเป็นแบบนี้ ก็มีหลากหลายค่ะ มีกล้วย มี
ผมขอจับนิดนึงนะครับ
<laughs>
<laughs> นี่แหละครับ
ได้ค่ะ
เอฟ ซี ครับผมนี่
ค่ะ แบบนี้ค่ะ
สุดยอดเลยครับ แดงอินโดนะฮะ
แดงอินโด
นี่อีกหนึ่งชนิด
ค่ะ
ที่วันนี้คุณยายเอาเข้ามา
ใช่ค่ะ
นะครับผม มอน ดีใจมากเลยนะครับผม ที่ได้มาชมแดงอินโด แบบเป็นๆอย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่าส่วนมากเนี่ยเห็นแต่ในคลิปครับ คลิปโน้นคลิปนี้ครับ แต่นี่นี่ในคลิปของม่อนเองเลยนะครับผม แล้วผมสอบถามนิดนึงได้ไหมครับ คุณยาย การดูแลรักษาครับ สมมุติว่าดินนะครับผมจะเป็นยังไงอะครับ
ดินเขาก็ชอบร่วนซุยค่ะของ
ร่วนซุย
ของทางไร่ก็จะผสมเพอร์ไลท์ผสมหินภูเขาไฟ peat moss แบบนี้ค่ะที่ไร่แล้วแต่ว่าวัสดุปลูกของเรามีในช่วงนั้นใส่อะไรถ้าเป็นในช่วงที่หาไม่ยากก็พวกใบฉำฉาแต่ช่วงนี้ฤดูฝนหายาก
อื ม ครับ อ๋อ
ก็จะใช้เป็นพวกหินภูเขาไฟเพอร์ไลท์ peat moss ไปค่ะ
อื
จะใช้เป็นแบบนี้ไป
ม สุดยอดเลยนะครับ นี่นะครับ แดงอินโดของแท้นะครับผม คุณยายจะเปิดให้ชมวันไหนเนี่ยครับเนี่ย
เปิดทุกเสาร์อาทิตย์ค่ะ
เปิดทุกเสาร์อาทิตย์นะครับ ตั้งแต่เวลาครับ
เอ่อตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
เช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับผม
ถ้าเป็นวันอื่นๆจะเข้ามาที่ไร่ให้โทรนัดก่อน
อืม
ค่ะโทรที่ศูนย์ เก้า สอง ห้า ห้า สาม หก หก ศูนย์ ศูนย์
แน่ๆสุดยอดเลยครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปชมตัวอื่นกันต่อนะครับ
ค่ะ
ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับผม
พวกนี้เป็นลูกผสมเป็นไฮบริดพวกนี้เรียกว่าชื่อว่าออโตราวานะคะเวลาออกหน้าเต็มก็ตรงนี้เขียวเหลืองแดงพวกนี้เป็นไม้ลูกผสมแม่มีต้นเดียวในประเทศไทยในโลกนี้ก็แล้วกัน
อืม ครับ โอ้โห
แบบนี้นะคะก็อันนี้ของคุณยายนี่เป็นต้นลูกนะไม่ใช่ต้นแม่ต้นแม่ของเขาก็เป็นเม็ดที่เขาผสมกันมาแล้วก็มาปลูก
ครับ ครับ
ก็ได้หน้าสวยก็เลยเขาเรียกไฮบริดแบบนี้ค่ะก็ออโตราวาตัวนี้จะหน่อหนึ่งแสนกว่าบาท
อืม ราคาหน่อหนึ่งต่อหนึ่งแสนใช่ไหมครับ
แสนสามค่ะ
แสนสามนะครับ
เนี่ยค่ะนี่เขาจองแล้วจองแล้วจองแล้วค่ะ
อ๋อมีจองแล้วอ๋อที่คุณยายทำทำป้ายไว้
จองแล้วค่ะ ค่ะนี่คือจองแล้ว
โอ้
จองแล้วแบบนี้ค่ะ
สุดยอดครับผม
มีหลายตัวนะคะไฮบริดมีหลายตัวมีอัมเบอร์ลาวามีรูบี้ลาวามีไม้ที่ยังไม่ตั้งชื่อมีหลายตัวค่ะคุณยายจะสะสมไม้ไฮบริดเพราะว่าแม่เขาน่ะมีหนึ่งเดียว
อืม ครับ
ในโลก
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ยังเป็นลูกผสมที่ยังไม่แพร่หลายจนเกินไปแต่ตัวไหนถ้าโดนใจขึ้นมาราคาไปถึงหน่อละห้าแสนก็มีนะคะ
โอ้ สุดยอดครับ
ก็มีค่ะส่วนนี้เป็นไม้นำเข้าค่ะ
มาเดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับผม
เป็นไม้นำเข้าค่ะตัวนี้ยังต้นเล็กอยู่นะคะอันนี้เขานำเข้ามาแบบเป็นเง่าเป็นหัวเรียกว่า Electric Blue New ค่ะตัวใหม่ตัวใหม่จะต่างจากตัวเก่าตรงที่เอ่อเขาจะเรียบกว่าเงากว่านะคะอันนี้ยังไม่โตอันนี้ยังเป็นไม้ที่เพิ่งปลูกค่ะ
อันนี้ประมาณกี่เดือนนะครับคุณยาย
อันนี้ประมาณเดือนกว่าๆค่ะ
เดือนกว่าๆใช่ไหมครับ
ค่ะเดี๋ยวอันนี้เดือนหน้าจะมีเข้ามาจำหน่ายอีก
อืม
แบบนี้นะ
ราคาครับผม
ราคาต้นหนึ่ง <laughs>
<laughs> เอฟ ซี ฟังนะครับผม
ก็
คร่าวๆก็ได้นะครับคุณยาย
ที่เขาขายในท้องตลาดต้นขนาดนี้ต้นละเจ็ดหมื่นกว่าค่ะแต่ถ้าซื้อจากคุณยายก็มีราคาส่งให้ไปขายค่ะ
อืม อืม สุดยอดครับ สุดยอดครับ เอฟ ซี
ค่ะ
มา
ก็เป็นโอกินาวาเนาะ เข้ามาจากญี่ปุ่น
มา
ปกติโอกินาวาเนี่ยมีสองใบขนาดเนี้ยก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งหมื่นขึ้นนะคะ แต่ว่าทางไร่ก็จะมีส่งอีกแล้วค่ะ เพราะว่าอันนี้เรานำเข้ามาจากญี่ปุ่นในช่วงนี้ญี่ปุ่นเขาเทขายเพราะจะหนาว พอหนาวแล้วบ้านเขาจะงดส่งสินค้าละ
อืม ครับ
พอใกล้จะหนาวเขาก็เทขายสินค้าราคาก็เลยไม่สูงมาก
ครับ
พวกนี้นำเข้าจากญี่ปุ่น ลูกดกนะคะ แข็งแรงที่เอามาจากญี่ปุ่นเนี่ยต้นแค่นี้ลูกสิบแล้วค่ะ
อืม
ของคุณยายก็จะตั้งแม่สักยี่สิบแม่ถึงร้อยแม่เหมือนกันค่ะค่อยๆเก็บขายไป
อืม โอกินาว่านะครับผม
โอกินาวาค่ะ
เนี่ยนะครับ เอฟ ซี
เป็นโอกินาวา
ลองดูนะครับสนใจติดต่อได้ที่เลย
ก็มีสองโต๊ะค่ะมีเยอะค่ะ
โอเค
คุณยายจะมีโต๊ะอนุบาลโต๊ะตั้งขายคือแสง ที่แสลนนะคะที่ทางแสงแต่ละแสลนเนี่ยจะให้แสงไม่เท่ากันซึ่งมันจะมีความหมายว่าในการอนุบาลในการตั้งต้นแม่ในการจำหน่ายแบบนี้ค่ะนี่ก็โอกินาวา
ครับ อืม
ส่วนนี้เป็นบอนนาญี่ปุ่นก้านดำบุษราคำก้านดำค่ะ
ครับ
สวยไหมคะอันนี้ก็นำเข้าจากญี่ปุ่นค่ะแบบนี้เลยค่ะ
สวยมากเลยครับ อืม
ก็มีราคาที่แบ่งกันไป เป็นเจ้าของได้นะคะทักมาได้อะ
ครับ ราคาคร่าวๆได้ไหมครับ
ราคาคร่าวๆพวกนี้ก็จะอยู่ที่แปดหมื่นห้าขึ้นไปค่ะต่อหนึ่งต้น
อ๋อ
ถึงสามแสน บอนนาญี่ปุ่นก้านดำนะคะบอนนาญี่ปุ่นก้านดำหรืออีกที่นึงคือบุษราคำก้านดำ
ราคา อ๋อ บุษราคำก้านดำ
ค่ะแบบนี้
โอเค
ค่ะแล้วก็พวกนี้ก็มีบอน
เดี๋ยวเราไปต่อครับ
ชาติใดในโลกนะคะดูลายค่ะ
บอนนาไทยนะครับ
ค่ะบอนนาไทยค่ะเห็นไหมคะไม่แพ้ชาติใดในโลกข้างหน้านู้นก็ต้นบอนนาไทยแล้วก็
อืม สวยงามมากครับ
อีกพันหนึ่งที่คนจะถามหากันประจำก็คือโมจิโต้
โมจิโต้
โมจิโต้ค่ะโมจิโต้นะคะต้นแบบนี้คุณยายจะมีทั้งต้นถอนสดนะคะต้นถอนสดเนี่ยในโลกออนไลน์เขาจะรู้ว่าถอนสดอ่ะจะเป็นราคาแบบไหน
ครับ
ชำแล้วจะราคาแบบไหนคุณยายก็จะมีตั้งแต่ถอนสดชำให้แล้วกี่วันไซส์ต้นแม่แล้วก็ต้นแม่เนี่ยที่มีลูกเนี่ย
ครับ
ถูกใจคุณยายก็ยกให้เลย คือเราก็ล้อมขุดใส่
อืม
กระถางให้ได้เลยค่ะ
ครับ อื
ก็จะมีโมจิโต้นี่คนจะนิยมเยอะค่ะแพร่หลายเพราะว่ามีทั้งในยุโรปมีทั้งในจีนมีทั้งอินโดจะมีไม้พวกนี้แล้วก็คนเล่นทั่วโลกค่ะ
ม ครับ
ก็ถ้าเป็นลายป้ายๆแบบนี้คนจะชอบ
ครับ
ป้ายดำๆแบบนี้ค่ะดำๆแบบนี้นะคะโมจิโต้ สวยค่ะสวยสวยแบบเนี้ย แล้วก็ที่กำลังมาแรงตอนนี้ก็จะเป็นออดิบ
อืมออดิบใช่ไหมครับ
ออดิบ ค่ะออดิบอย่างนี้เขาเรียกว่าด่างสามสีแล้วนะคะ
ด่างสามสีนะครับเนี่ย
นี่เห็นไหมก็จะเป็นสามมิติค่ะ เป็นด่างสามสีบางคนเขาก็บอกว่าคุณยายเดี๋ยวดูต้นลูกเขานะ
อืม ครับ
แบบนี้เขาเรียกลายวากิ้วแล้วอะไรอย่างเงี้ยคุณยายก็ยังไม่เข้าใจแต่ว่ารู้แต่ว่าลูกดกค่ะแล้วก็
ใช่
ปลูกไปเตอะแล้วมันสวยสวยนะคะ
การดูแลรักษาครับคุณยายดินครับผม
ใช้เหมือนกันหมดค่ะของที่ไร่คุณยายจะใช้ดินผสมใบก้ามปูหมักแล้วก็กาบมะพร้าวสับ
อืม
ก็ถ้ามีพวก
อืม
นี่นะคะพวกหินภูเขาไฟมีพวก เอ่อ เนี่ยที่คุณยายใช้ใช่
ผมขอความรู้หน่อยได้ไหมครับ อย่างสมมติว่าผมสังเกตหลายหลายหลายต้นมากเลยบางทีอ่ะตอนเด็กๆแบบแบบใบเสียครับคุณยาย ถ้าใบเสียเนี่ยเราสามารถตัดทิ้งได้เลยไหมครับ หรือว่า
ปกติคุณยายจะลอกใบทิ้งอยู่แล้ว พอเราลอกใบออกนะคะเขาจะใบใหม่ที่เกิดขึ้นนะเขาจะยิ่งแข็งแรงตัวนี้เขาเรียกด่างเหลือง
อืม อ๋อ
อันนี้อ่าเป็นออดิบอันดามัน อันนั้นด่างเหลืองนะคะจะเป็นพวกนี้ถ้าด่างเหลืองนี้จะราคาสูงกว่าออดิบด่างขาวหรือว่าออดิบสามสี
อืม ราคาเท่าไหร่อะครับคุณยายถ้าเป็นด่างเหลืองเนี่ย
ต้นนี้หน่อละห้าหมื่นที่คุณยายซื้อมานะ
ครับ
เนี่ยเนี่ยอันนี้เห็นไหมเขาจะมีไล่ขอบมาแบบนี้ค่ะ
ใช่ใช่
เนี่ยแบบนี้ค่ะ ถ้าเป็นอย่างนู้นคุณยายซื้อมาหน่อละหมื่น
อันนี้หน่อละหมื่นนะครับ
ค่ะอันนี้คือเลี้ยงมาเริ่มจะเป็นแม่พันธุ์ได้แล้วนะแต่ที่คือ
ออดิบด่างเหลือง
ด่างเหลืองแล้วก็อันนี้เอาดิบด่างลายอันดามัน
อืม อืม
นะคะแบบนี้ค่ะ แล้วก็
สุดยอดเลยครับ
ถ้าถ้าใบมันปกติเนาะถ้าอยากให้ลูกดกนะคะถ้าเคล็ดลับของคุณยายนะคุณตาก็บ่นประจำเดี๋ยวทำให้ดู
ครับ ครับ
คุณยายก็จะ
อ่านะครับ เอฟ ซีนะครับเคล็ดลับครับ
นี่ค่ะอย่างอย่างใบ ใบแบบนี้ค่ะ
ครับ
พวกบอนนะคะถ้าใบเขาเริ่มเริ่มแบบนี้คือเขาเริ่มจะไม่
ครับ
รับแสงและจะไม่ช่วยปรุงอาหารแล้วเนี่ย เนี่ยคุณยายก็จะใช้วิธีเด็ดใบออกแบบนี้ค่ะ
โอ้คุณยายเด็ดอย่างนี้เลยเหรอครับเนี่ย
เนี่ยค่ะใช่ค่ะเอาเอานิ้วชี้นะคะ จิ้มลงไปค่ะแล้วก็ค่อยๆเลาะออกอย่างนี้แล้วเราก็กบ
จิ้มลงไปเลยใช่ไหมครับ
ตรงนี้เขาจะมีตาหน่ออยู่พอเราออกปุ๊บตาหน่อหรือว่าไหลพวกนี้เขาก็จะแทงออกมา มันก็จะให้ผลผลิตอะค่ะเร็วขึ้นแข็งแรงขึ้นื
อ ม
นะคะแบบนี้ก็คือเขาเนี่ยเห็นไหมคะเขาเขาเริ่มเสียละ เขาเริ่มไม่ช่วยสังเคราะห์แสงแล้วแบบนี้
อืมใช่ครับบางคนน่ะบางคนแบบมือใหม่อ่ะคือพูดคือพูดได้เลยว่าใช่ห่วงนอกห่วงใบใช่ครับผมอ๋อแต่เราสามารถเอาออกได้เลย
หวงหน่อหวงใบ กลัวกลัว ใช่ค่ะ เอาออกค่ะดูเนี่ยใช่ใช่ค่ะเนี่ยเพราะว่าเนี่ยไงเขาจะมีหลอดใหม่แทงอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยนี่เสียแล้วนะคะก็ใช้มาก็เอานิ้วนิ้วชี้เรานะคะกดลงไปแล้วก็เลาะออกแบบนี้ค่ะ
ถ้ายังไงเดี๋ยวเขาก็ต้องขึ้นมาใหม่ใช่ไหมครับ อืม
นี่ค่ะลองลองส่องดูจะเห็นตาเลย เห็นไหมคะเห็นไหมเห็นตาหน่อไหม
อืม
นั่นแหละค่ะแบบนั้นแหละแล้วเราก็ กลบกลบไว้เดี๋ยว
อ๋อกลบไว้อย่างเดิม
ใช่ค่ะเดี๋ยวเขาก็จะออกลูกดก
อ๋อแสดงว่าใบเนี่ยคือเราไม่ต้องห่วงเลยถ้าเสียปุ๊บเราออกออกได้เลย
ก็เอาไว้แค่สี่ห้าใบก็พอ
เอาไว้แค่สี่ห้าใบก็พออืม
ค่ะอันนี้ต้นลูกเดี๋ยวเราก็จะแยกแล้วค่ะแบบนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์คุณยายก็จะมีขุดหน่อสด ขุดหน่อสดก็ขนาดนี้ก็จะอยู่ประมาณแปดพันถ้าถ้าหน่อใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ เนี่ยนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
แบบนี้แหละจะค่อยๆทำไป
สุดยอดเลยครับผม
โมจิโต้
โมจิโต้
จ้ะจริงๆพวกนี้ไม่จำเป็นต้องปลูกในโรงเรือนก็ได้นะคะปลูกนอกโรงเรือนยิ่งแข็งแรง
ครับ
แต่ของคุณยายก็คือโรงเรือนมาดีตรงที่กันไก่กันม้ากันแมวกันสัตว์กันเกรงใจหน่อยสำหรับขโมยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ใช่ <laughs>
เกรงใจหน่อย
แหมสุดยอดเลยนะครับผม
จริงๆคุณยายก็เช้ามาก็จะเดินเด็ดอยู่ประจำอยู่แล้วค่ะแต่วันนี้ยังไม่ได้เด็ดนะคะ
นี่นะครับนี่เราได้มาฟังเคล็ดลับด้วยนะครับ
นี่ค่ะก็จะเหลือไว้หนึ่งสองสามสี่ใบหนึ่งหลอดห้าใบอยู่ประมาณนี้ค่ะต่อหนึ่งต้น
คุณยาย อืมสุดยอดครับผม
แล้วก็ไม้อื่นๆก็มี
สิ่งที่ผมเห็นตอนนี้เนี่ยคือ อ่า วิธีการที่เราเอาที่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 คุณยายทำอยู่ตรงนี้นะครับ คือการปลูกอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมครับ ที่แบบเอามาแช่น้ำอะไรแบบนี้ครับ
อ๋ออันนี้เวลาที่ที่เราแยกต้นไม้นะคะแยกไม้ออกจากแม่เขาเนี่ยเราจะเอามาอนุบาลด้วยการแช่น้ำ
อือฮึ ครับ
เศษหนึ่งส่วนสามของกระถาง ให้ร่มรื่นให้เย็นฉ่ำคือโคโรคาเซียเขาดีตรงที่ว่าปลูกในบกก็ได้ปลูกในน้ำก็ได้อย่างเงี้ยค่ะเขามีไหลมีหน่อมี
อืม ครับ
เอ่อสามารถอยู่ได้ทั้งบกทั้งน้ำเพราะฉะนั้นก็จะอยู่อย่างนี้ได้ค่ะ
อืม สุดยอดเลยนะครับ
ก็จะเป็นแบบนี้
เอฟ ซี นะฮะ
ค่ะ
ได้ชมวิธีการทำของคุณยายด้วยนะครับผม สามารถเอาไปใช้ใน
ปรับได้ค่ะ
ปรับในการปลูกของตัวเองได้เลยนะครับผม
ก็ถ้าถ้าสมมติไม่ได้ทำบ่ออย่างนี้นะคุณยายก็จะใส่ขันค่ะเดี๋ยวพาไปดู
ครับ อ่า
ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเนี่ยเห็นไหมคะใส่ขัน น้ำรอใส่รองแล้วก็เอาน้ำใส่แบบนี้ค่ะหรือมีถาดพลาสติกก็ได้แบบนั้นแหละค่ะ อันนี้คือตระกูลโคโรคาเซียทำแบบนี้
โคโรคาเซีย
ค่ะแต่ถ้าเป็นอะโรคาเซียต้องทำแบบนู้นอะโรคาเซียเช่นบอนกระดาษนะคะบอนกระดาษด่างขาวบอนกระดาษด่างเหลืองหรือว่าพวกช้าง ไม่ต้องเอาน้ำหล่อค่ะ
อืม
แบบนี้ค่ะ
สามารถลงแบบนี้ได้เลย
ลงแบบนี้แล้วก็เขาจะชอบความชื้นแต่ว่าไม่ได้แฉะล่างเพราะแฉะล่างปุ๊บเขาจะเน่า
อืม อ๋อ
ค่ะแต่อันนี้คือคือแยกตามมานะไม่เกี่ยวคนละอย่างกันนะคะมันก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเขาออกก็จะเป็นสองตระกูลที่คุณยายปลูกอยู่คืออะโรคาเซีย
อะโรคาเซีย
กับโคโรคาเซีย
โคโรคาเซีย
ค่ะ โคโรคาเซียกับอะโรคาเซีย
นะครับ โอเค
ไหนบอนนาไทยไม่แพ้ชาติไทยในโลกค่ะปลูกไปสวยมากค่ะ
สวยมากเลยนะครับคุณยายสวยมากจริงๆนะครับ
สวยค่ะสวยค่ะบอนนาไทย
โอเค ถ้าสมมุติว่า เอฟ ซี หรือใครก็ตามนะครับ ที่อยากจะมาหาคุณยายนะครับ ที่นี่ที่ไหนครับผม คุณยาย
ไร่ชมเดือนนะคะ บ้านหนองเนิน ตำบลหัวถนน อำเภอทัตโก จังหวัดนครสวรรค์ โทรนัดล่วงหน้านะคะ
ครับ
ศูนย์ เก้า สอง ห้า ห้า สาม หก หก ศูนย์ ศูนย์ แต่ว่าถ้าวันที่คุณยายเปิดตลอดวัน โดยที่ไม่ต้องนัดหมายก็เป็นทุกวันเสาร์อาทิตย์
ทุกวันเสาร์อาทิตย์เลยนะครับ
ค่ะเปิด
ถ้าใครจะมา เอฟ ซี จะมายังไงก็โทรติดต่อหน่อยก็ดีเหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
<laughs> จะได้มาไม่เสียเวลา
ใช่ค่ะ
นะครับผม ผมบอกได้เลยนะครับผม ถ้ามาที่นี่นะครับ กับไร่ชมเดือนนะครับผมมาไม่ผิดหวังจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลักสายพันธุ์จริงๆเลยนะครับ อะโลโคเซีย โคโลคาเซียนะครับผม แล้วก็ยังมี
ค่ะ
โมจิโต้
โมโมจิโต้คือโคโรคาเซีย
โคโลคาเซีย
ค่ะโคโรคา
ในกลุ่มโคโลคาเซีย
ใช่
แล้วก็จะมีอีกหลายสายพันธุ์มากๆเลยนะครับผม
มีหลายสายพันธุ์ค่ะที่นี่คือเรากำลังตั้งแม่พันธุ์ทั้งหมดนะคะเนี่ยที่กำลังปรับดินปรับวัสดุปลูกอยู่นะคะ
ใช่ครับ
ไม้ก็จะมีตั้งแต่ราคาหลักร้อยเช่น Black Runner Black Magic Lemon Lime พวกนี้นะคะ
จับต้องได้เลย
ค่ะ Diamond Head ขึ้นไปถึงราคาหลักหลายแสน
อืม อืม
แล้วแต่ว่าลูกค้าต้องการขนาดไหนค่ะแต่ว่าถ้าจะให้ผลผลิตเร็วๆเลยที่คุณยายโตมาจากฟาโร
ได้ อืม
ฟาโรเห็นแล้วมั้งเนาะตอนนั้นที่มาจะเยอะๆแล้วคุณยายก็ทยอยขายแม่เข้าไปเอาไว้แค่แม่สองแม่ไว้ให้ดูแล้วนอกนั้นก็ขยายขายไปเรื่อยๆค่ะ
เห็นแล้วครับ ใช่ครับ ใช่นะครับ
เมื่อก่อนนี้เราขาดเงินแสนนะหาเงินหาดอกร้อยละสิบก็ไม่ได้ทุกวันนี้ขาดเงินแสนขายต้นไม้สักสิบต้นได้แล้วค่ะ
ครับ สุดยอดนะครับผม โอเคนะครับ เอฟ ซี นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม กับช่อง Mon Channel Knowledge นะครับผม แล้วก็ไปติดตามที่เพจไร่ชมเดือนนะครับ เพจ Facebook ของคุณยายไร่ชมเดือนด้วยนะครับผม สุดยอดมากเลยนะฮะ
นะคะถ่ายรูปฟาโลหน้านี้จะสวยมากค่ะเพราะว่า จะเป็นไม้ไม้
นี่ เดี๋ยวเรามาต่อด้วยฟาโลอีกหน่อยนะครับผม
เรียดิค่ะ มี Midnight มี Milky Way ขายราคาส่งด้วยนะคะ มี Black Marble นะคะ
อืม
ก็ทุกทุกทุก ทุกพันธุ์ละค่ะที่มีเนี่ยคุณยายก็พยายามทำให้มันเป็นเครือข่ายเนาะมีทั้งผู้ปลูก มีทั้งกลุ่มเกษตรกร มีทั้งคนซื้อแล้วก็มีทั้งคนขายนะคะเราก็สามารถที่เราสามารถที่จะเป็นเครือข่ายซึ่งกันและกันได้ ดูแลตลาดไปด้วยกันได้ราคาคุณยายไม่ได้บอกว่าขายเท่าไหร่เนาะแต่ว่ามารับไปขายได้ก็แล้วกัน
ครับ อ่า สุดยอดนะครับ เอฟ ซี นะครับ อย่าลืมนะครับ ไปติดตามด้วยนะครับผมกับเพจ Facebook ไร่ชมเดือนนะครับผม แล้วก็ช่องทาง YouTube นะครับ กับช่อง Mon Channel Knowledge นะครับผม ช่องแห่งการเรียนรู้นะฮะ เราจะเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผม
มี Midnight Midnight ราคาสูงค่ะหน่อละแสนกว่าเหมือนกัน
Midnight นะครับ
Midnight Midnight ก้านเขาจะดำปี๊แบบนี้ค่ะ ไหนก้านเขาจะดำปีใบเป็นสามมิติค่ะเวลาถ่ายรูปออกมาสวยมาก
สวยมากเลยครับผม
จะมีอยู่สามต้นสามแม่ใจอ่อน
ใจอ่อน <laughs> โอเค
ขายให้หมด
สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณคุณยายไร่ชมเดือนมากๆเลยนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผมในช่องทาง YouTube และทางเพจ Facebook นะครับผมกับไร่ชมเดือนนะครับผม
ยินดีค่ะเดี๋ยวโอกาสหน้าก็จะมีไม้ใหม่ๆเข้ามาอีกค่ะ
สำหรับวันนี้ อ่า ผมยังไงผมต้องขอมาถ่ายอีกนะครับผม
ค่ะ ยินดีค่ะ
<laughs> โอเค ขอบคุณครับ